สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Mina เนาะซึ่ง Mina ที่ผมมาเล่นเป็น offlane นะครับผม ก็เอามาแก้ทางโอเมนแบบ 100% เลยเนาะเพราะว่า ตัวโอเมนเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางเรา มากเลยนะครับผมแพ้ทางแบบแพ้ทางแน่นอนนะครับผม ก็หยิบมาเจอโอเมนเนาะก็จะทำให้โอเมนเนี่ยเล่นยากมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ โอเมนเนี่ยเวลาไปเติมไป gank เนี่ยก็จะ ลำบากกว่าเราเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะกดดันเขาได้ดีกว่านะครับเนี่ยครับ มาถึงเราใส่ไว้ที่คนก่อนเลยนะเห็นไหม อันนี้เขาอยากจะลองนะเห็นไหมเจ็บนะครับ โดนปาดไปหนึ่งทีคือแบบ โอเมนเจ็บมากนะเมื่อกี้เห็นไหมครับ ก็คือตัวมันแพ้ทางอยู่แล้วนะด้วยความที่ ตัวมันแต่ตีไวนะตีเก็บ stack นะครับ แล้วตัวเราเนี่ยก็เก็บ stack เหมือนกันนะเวลาโดนตีนะผม เราก็จะค่อนข้างชนะทางแบบ 100% เลยนะ นี่คือมาเช็คให้เพื่อนนะว่าโอเคเขาจบบนเนาะ แล้วก็พิมพ์บอกเป็นนิดนึงนะครับผมเป็นการเตือนเนาะ ว่าเราไม่ได้กดมากับเพื่อนผมไม่ได้ขออะไรกันเนาะ โอเคก็คีย์ไปครับผมเนี่ยเห็นไหมเขาจะอันนี้เขาอยากจะลองอีกรอบนึงเนาะ นี่เขาเห็นว่าเขามี skill 2ไงนะครับ <laughs> ก็รอจังหวะที่ skill 2เขาใกล้จะหมดเนาะแล้วค่อยปั่นนะครับ แล้วก็จังหวะนี้มาตัดคลิปหลังป้อมเลยครับผม เตรียมไป gank เพื่อนเนาะหรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ช่วงต้นเกมแล้วก็ออกเป็นเนี่ยครับผมรองเท้าเกาะไปเลยเนาะ เพื่อกันโอเมนแบบ 100% เลยนะ คือจังหวะนี้เรามาช่วยเพื่อนนิดนึงนะแต่โอเคเพื่อนเรายังเล่นได้อยู่เนาะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่โอเมนเขาทิ้งคลิปล่างอะนะ นี่ก็มาช่วยบนเนาะโอเคเราขึ้นไปช่วยบนเลยครับผม นะครับเราวิ่งไปเลย นี่ไม่ต้องรีบใช้ flicker เนาะเนี่ยมาปิด ไอ้นี่เนาะ เนี่ยเราเขาใช้ skill เนาะเดี๋ยว passive เสร็จเนี่ยโอเคเราก็เกี่ยวเขามานิดนึงนะครับ นี่ไม่ต้องใช้ ulti ก็ได้นะเพราะยังไงซะเขาก็ตายอยู่แล้วนะครับ ในวันนี้เราต้องรีบลงไปล่างด่วนเลยนะครับผมเพราะว่าเราทิ้งเลนมานานพอสมควรเนาะ แล้วก็ patch นี้เป็น patch ใหม่นะครับผมเป็น patch ที่4 นาทีก็คือ เกาะป้อมก็หายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะแยก ไปเติมเนี่ยก็พยายามเติมก่อน4 นาทีเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหโดนโอเมน ตีป้อมแตกได้ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้มาเช็คดูมังกรให้เพื่อนนิดนึงนะครับผมโอเคไม่มีอะไรก็โอเคเดี๋ยวรอเคลียร์ creep นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ติ๊กบอกเพื่อนนิดนึงเนาะ เราก็มารอเคลียร์ creep เลยนะเพราะว่าตัวเราเคลียร์ creep ไวอยู่แล้ว นะครับ นี่ครับผมให้ creep ตีเราเนาะ3ตัวก็จะเก็บ stack ไวขึ้นนะครับเห็นไหม ค่อนข้างไวมากนะ โอเควันนี้ก็มาเก็บ objective เนาะ แต่จริงผมน่าจะไปโซนลึกนิดนึงเนาะแต่ นี่ครับเขาเข้ามาลาดได้พอดีนะนี่เกี่ยวนิดนึงเนาะ นี่ครับแล้วก็ Dark Dominion อันจังหวะนี้ก็คือโอมาเขาดวงค่อนข้างดีมากนะ นี่ครับดูทุบ stun ทุบ stun ทุบเป็น stun นะครับโอมานะเนี่ยเห็นไหม ดวงดีมากผมเลยโอเคถอยดีกว่าเนาะจังหวะนี้มันเริ่มไม่ดีแล้วนะครับเพราะโอมาดวงดีมากเลยเนาะ โอเคได้มาตัวหนึ่งเนาะก็ยังดีครับผม จังหวะนี้ต้องฝืนการป้อมนิดนึงเนาะ เข้าไปเกี่ยว creep เนาะอันนี้เขาจับนะอันนี้ดีครับผมที่ mage เราไอ้นี่เรามาช่วยพอดีเนาะเนี่ย แต่จังหวะนี้ผม ไม่ได้เดินดีๆเนาะ ไม่ได้เดินหลบนะครับก็เลยเรียบร้อยเลยนะครับผม ตายเนาะอันนี้ต้องสลับนะเพราะว่าโอเมนเขาสลับก่อนเนาะ เราต้องเดินตามเลนโอเมนนะครับเพื่อที่จะกดเลนเขาเนาะ นี่ครับเราก็โอเคสลับเลยเนาะ เรามาอยู่เลนนี้เลยครับผม ว่าโอเมนเขาก็น่าจะไม่สลับอีกเนาะเพราะว่ามันจะเสียเวลาเกินไปนะครับ แล้วก็นี่ครับผมให้ carry ลงไปล่างแทนเลยเนาะ โอเค2อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ถ้า1-1กับโอเมนเนี่ยพอได้เนาะแต่อันนี้เป็นเวเลสนะผมเวเลส ค่อนข้างเก่งกับ fighter เนาะเพราะฉะนั้นก็ ยอมได้ก็ยอมไปก่อนเนาะ แต่ถ้า1-1กับโอเมนเนี่ยสู้ได้อยู่แล้วนะครับ ปั่นไปเนาะโอเคจังหวะนี้เพื่อนเล่นข้างล่างเนาะเป็น3-4นะครับผม เราก็ลงไปรับกลางพอเนาะเพราะว่าเราวิ่งไปยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งนี่ครับเห็นไหมจะ5นาทีนะแต่จริง4นาทีก็คือป้อมก็ไอ้นี่นะโดดรถก่อนนะ โอเคจังหวะนี้เราต้องเนี่ยเราขึ้นไปแล้วผมเห็นโอเมนโผล่แล้วเราวิ่งขึ้นไปเลย นี่เขาเกี่ยวนะเขาพยายามจะเกี่ยวผมให้ไปช้านะครับผมไม่เป็นไรเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วผมนี่ฟิกนะครับผมเนี่ย อันนี้ยังดีที่ฟิกสวนออกมาได้นะครับ ทำให้การป้อมทันเนาะเห็นไหม ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมโดนล็อกเนี่ยป้อมแตกแน่นอนนะผมแต่พอดีผมมือไวเนาะ reflex วัยรุ่นนะครับก็เลยทันอยู่นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวรอเคเคียวผมเนี่ยครับเขาจะมาลองตีผมนะ นี่เหมือนอยากจะลองนะผมเห็นไหม นี่เขาน่าจะแบบคิดว่าตัวเองมีของแล้วก็เลยอยากลองดูเนาะแต่มัน ก็สู้ไม่ได้อยู่ดีครับผม ต่อให้เขาจะออกเป็นไอ้นี่ก็ตามเนาะตัดเลือดนะครับ โอเควันนี้ต้องถอยนะนี่หลบนิดนึงนี่เห็นไหม เวลา เวเลสเนี่ยจะใช้ passive ให้เราเดินเอาตัวเข้าไปแนบเขาเนาะ แต่ถ้าเป็น fighter นะครับ หรือว่าเรามีเลือดเยอะพอเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวบางๆเนี่ยแล้วก็เลือดไม่เยอะมากเนี่ยก็ไม่ควรทำเนาะ ก็เดินหลบออกมาเลยนะครับผม โอเคก็เคลียร์ไปนะครับผมตาม step เนาะ นี่ก็บอกให้เพื่อนสลับเนาะเพราะว่า ป้อมล่างทำไว้ได้ป้อมแล้วเนาะ โอเคเราก็สลับเลนเลยครับผม ให้ carry ไปขึ้นบนเนาะ เนี่ยโอเคผมก็ติ๊กละเนาะ แล้วก็ออกเป็นเกาะเขียวเนาะ จะได้วิ่งไวด้วยนะครับผมเวลาวิ่งเข้าชาร์จเขาเนี่ยเราจะได้แบบถึงตัวเขาไวขึ้นเนาะ วันนี้จับไม่โดนนะเสียดายนะผมถ้าล็อกซี่จับโดนเนี่ยน่าจะตายแน่นอนนะผมสำหรับโอเมนเนาะ แต่เหมือนว่าโอเมนเขาจะ flick จับเพื่อนเราเนาะนี่ครับผม flick ไปละ flick จับ carry เนาะ carry เลยซวยเลยนะครับผม นี่ครับตายเนาะ ผมก็เพิ่งอุตส่าห์สลับมาแท้ๆนะแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แยกดันไปก่อนเนาะขอ wave นี้เสร็จแล้วค่อยลงไปขึ้นไปช่วยนะครับผม โอเคเราก็เดินไปเลยเนาะ นี่ครับโอเคผ่านตรงกลางเนาะอันนี้รอจังหวะนิดนึงครับอันนี้ไม่ต้องรีบเล่นนะครับผม โอเคเราขึ้นไปบนเนาะนี่เราต้องสลับเลนแล้วนะครับให้ carry ลงอยู่ข้างล่างแทนนะ โอเคจังหวะนี้ผมออกเป็นดีเอจิเนาะ นะครับเพราะว่า ออกซี่เนี่ยออกเป็น Shield of Loss แล้วเนาะผมไม่อยากจะออกซ้ำนะแต่จริงๆจะออกซ้ำก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ ผมออกอันนี้เนาะมันจะได้ mana ด้วยเนาะแล้วก็ลด cooldown นะครับ โอเคก็เดี๋ยวคิดเสร็จเนาะผมเดี๋ยวจะไป ตรงหลังป้อมเนาะเพราะว่าตัวเราตีป้อมได้ไม่ไวอยู่แล้วนะครับ นี่ครับก็มาดักตรงนี้เนาะ นี่เผื่อมีคนมาด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาตัด creep หลังป้อมไปเนาะ เพื่อจะให้ creep เราตีป้อมได้ไวๆเนาะ แล้วก็เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ป่าก็มาช่วยด้วยเนาะก็ถือว่าดีนะผม เสร็จแล้วเราไปเติมแล้วผมตัวเราเป็นตัวที่แยกดันได้ไม่เก่งนะครับ หมายถึงว่า ตีป้อมอะเนาะ แต่ก็สามารถแยกดันได้นะครับ นี่ก็เรียกให้เพื่อนมาเก็บนี่เนาะ Objective นะครับ นี่ครับก็นี่ก็รับนิดนึงเนาะแต่แล้วอันนี้ผมมากลางนะให้เพื่อนตีไปนะครับผม ว่าตัวเราไม่จำเป็นต้องแทงขนาดนั้นก็ได้เนาะ เสร็จแล้วเราเดินขึ้นบนเลยครับ เพื่อที่จะไปดัน wave ต่อเนาะ ยิ่งเราดัน wave ได้สูงเนี่ยเราก็จะยิ่งมีโอกาสได้ไปทำเลนอื่นได้สบายกว่านะครับ ว่าโอเมนเนี่ยแยกดันเจอกับเราเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นล็อกชิลเนาะ ถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีตัว true damage อย่าง เวเลสก็ตามนะครับแต่ก็ น่าจะไหวเนาะ ก็ออกมากันแบบพวก carry พวก mage ก็ได้นะผมเพราะว่า true damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ออกมารับให้เพื่อนได้เนาะโอเคเราก็เนี่ยผมเดี๋ยวมารับอีก wave หนึ่งนะ โอเคนี่มาปิดโอเมนนะครับผม โอเมนเขาจับช้าไปนะเขาไม่จับนะเนี่ยเห็นไหม นี่เกี่ยวมาแล้วก็ ulti นะผมเนี่ยให้เพื่อนได้ kill นะครับ หรือเราได้ kill ก็ได้เนาะ ก็คือจังหวะเมื่อกี้ก็คือเป็นการทำจังหวะให้เพื่อนนะผมอันนี้โอเมนเขาตายเขาเสียหายนะ แต่โอเมนเขาไม่ได้กดแข่งด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรจังหวะนี้เตรียมเข้าเลยเนาะ skill หนึ่งปุ๊บโอเคตอนนี้รอ creep รถเข้านะเห็นไหมแล้วก็เข้าเลยจังหวะนี้ แม่เสียดายครับผมเขา flick ล็อก flick จับไม่โดนเนาะ flick จับโดนได้นะอันนี้โอ้โห โอมาเขา <laughs> flicker งัดเลยนะ ไม่เป็นไรเรามาขวาผม เราโยกมาขวาเนาะเนี่ยเรายืนสูงๆไปเลยเนาะ กดดันนะครับผม โอเคพอได้ป้อมปุ๊บโอเคเดี๋ยวมาตรงกลางต่อเนาะ นี่มารับนิดนึงนะโอเคเนี่ยให้เพื่อนเราตีป้อมไปเนาะ โอเคเขาโดดเข้ามานะเราเกี่ยวผมยังไม่ต้องรีบ ulti นะเนี่ยเรา flicker ไป ulti สองข้างหลังนะครับ ก็ขัด ulti นี้ได้ด้วยเนาะอันนี้กดแข็งนะ ผมกลัวโอเมนล็อกนะครับแต่โอเมนเขาล็อกช้าไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวโอเมนเขาก็แข็งเหมือนกันนะผมไม่เป็นไร เราก็ได้คุ้มแล้วนะครับผมก็คือเมื่อกี้ผมเก็บ ulti ไว้เนาะไว้แบบ ไอ้ใส่ตัวบางๆ carry หรือว่า mage นะไว้ขัดได้ด้วยนะครับ ขัด mage ได้ด้วยเนาะเมื่อกี้นะผม อย่างนี้เราเกี่ยวเนาะเนี่ยครับ แล้วก็ ulti นะครับวันนี้ผมรอ cooldown ulti เนาะเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้รีบเกี่ยวนะครับโอ้ยจังหวะนี้เพื่อน ลากมาสวยด้วยเนาะ จังหวะนี้ได้ป้อมกลางชัวร์ๆแล้วผม น่าจะได้ชัวร์ๆเนาะเนี่ยครับ ฟินิกซ์เรามาตีละ นี่เพื่อนทำล่างมาแล้วที่ผมจะมาคุมบนนะผม ดูทรงแล้วบนไม่น่าเท่าไหร่นะโอเคจังหวะนี้แยกย้ายก็ได้ครับผม เนี่ยครับเพราะว่าเราคุมแล้วเนาะแล้วก็เพื่อนเรา low ด้วยนะครับเลื่อน low นะครับ ก็โอเคถอยมาเก็บ objective ตั้งหลักกันก็ได้ผมอันนี้ผมขึ้นไปข้างบนเนาะ ผมไป ตีมังกรเล็กหล่อเนาะ นะครับก็ตีนานนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆผมเนี่ยตายปุ๊บ creep wave ก็เข้าพอดีนะ เราก็มาดัน creep wave เลยครับผม เนี่ยครับดันไปเลยเนาะ โอเคก็ปัดไปเนาะสะบัดไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ เอา ลงไปช่วยเพื่อน กะจะลงไปแล้วแต่ไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่าเขาตายไปแล้วเนาะ เรามาดันบนดีกว่านะครับ <coughs> เนี่ยเห็นไหมเขาสู้เราไม่ได้จริงๆนะ ต่อให้เขามีของฟูลแค่ไหนเขาก็สู้เราไม่ได้นะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนรีบไปหน่อยเนาะรีบไปปล่อยไปหน่อยเนาะนี่ไม่ต้อง ulti เนาะ เกี่ยวมาก็พอผม ulti เอาไว้ทำจังหวะดีๆก็นะครับ แต่จริงก็ถ้าเล่นจริงก็ ulti เกี่ยวไว้เลยก็ได้เนาะ จังหวะนี้ก็ ถึงป้อมแล้วนะ โอเคเขาเข้ามานะอันนี้ไม่ ulti ครับผมไม่ต้องรีบโอเคเพื่อนเราจับได้นะครับ โอเคมาข้างบนต่อเนาะ นี่ตีไปก่อนนะครับ นี่ก็พยายามตีป้อมด้วยเนาะเนี่ยเกี่ยวไป เนี่ยแต่ไม่มีใครตีป้อมนะก็ไม่เป็นไรยังได้ดอกโอเคแล้วก็ขวาก็ได้ด้วยนะครับผม โอเคก็ได้3ทางแล้วก็น่าจะจบแล้วผมเขาตาย3เนาะไม่น่าจะกันได้แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนตีป้อมแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะก็สามารถนำไปเล่นกันได้เนาะเอามาแก้ทาง โอเมนโดยเฉพาะนะผมแต่ก็ไม่แนะนำให้เอามา offlane เท่าไหร่สำหรับ Mina นะผมถ้าเกิดไม่ได้เอามาแก้ทางแบบนี้เนาะ ก็เพื่อนๆไม่ได้จะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ